Amazon นั้นปรับตัวขึ้นได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อดูตัวเลข year to date นะครับ ก็คือตั้งแต่ต้นปีเป็นเป็นต้นมานะครับ ก็ทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ วันนี้นั้น Amazon นั้นจะเข้าสู่ยุคที่เป็นหุ้นขาลงแล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรายังสามารถที่จะซื้อแล้วก็ลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อหวังที่จะเติบโตในอนาคตได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้นของ Amazon นะครับ ซึ่งเป็นหุ้น e-commerce ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ หลายคนนั้นก็สนใจนะครับที่จะดูความเคลื่อนไหวของราคา เพราะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้น เจ็ดนางฟ้านะครับ ที่มีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคต และราคาก็เคยปรับตัวขึ้นมาอย่างดีนะครับ จนกระทั่งในปีนี้นั้น ดูว่าราคานั้นปรับตัวได้ช้าเหลือเกินนะครับ ถ้าเทียบกับหุ้น เอ ไอ นะครับ หรือว่าหุ้นเทคโนโลยีต่างๆที่มีการปรับตัวขึ้น Amazon นั้นปรับตัวขึ้นได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อดูตัวเลข year to date นะครับ ก็คือตั้งแต่ต้นปีเป็นเป็นต้นมานะครับ ก็ทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ วันนี้นั้น Amazon นั้นจะเข้าสู่ยุคที่เป็นหุ้นขาลงแล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรายังสามารถที่จะซื้อแล้วก็ลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อหวังที่จะเติบโตในอนาคตได้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณ ห้าหก ประเด็นนะครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ เราดูกันอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือว่าเอ่อตอนนี้นะครับหุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ หุ้นที่เป็น คู่แข่งนะครับ ก็หมายความว่าหุ้นที่มีการลงทุนในเรื่องของ Cloud แล้วก็ เอ ไอ ด้วยกันเนี่ยนะครับ หุ้นของ Amazon นั้นดูว่าจะเติบโตได้ช้านะครับ ในส่วนของราคาที่ปรับเพิ่มขึ้น แม้ว่ารายได้หลักนะครับที่มาจาก เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ ก็คือ Amazon Web Service นะครับ ซึ่งก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่มีการลงโฆษณา แล้วก็ลงสินค้านะครับ ทำให้ ผู้บริโภคนั้นเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกซื้อสินค้า แล้วก็มีระบบที่จะส่งนะครับ ไปยัง ผู้บริโภคโดยเฉพาะในสหรัฐนะครับ ก็เป็นตลาดบริโภคขนาดใหญ่นะครับ ด้วยขนาดประชากรกว่า สามร้อย ล้านคนนะครับ Amazon ยังส่งไปที่ประเทศอื่นๆ ทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วล่าสุดนั้นก็มีการเปิดฟีเจอร์ใหม่นะครับ เข้าไปดูในเว็บ Amazon ได้นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่นำ เอ ไอ นั้นเข้ามาช่วยในการตัดสินใจนะครับ ในการที่จะ เอ่อเข้ามาช่วยดูว่าจะซื้อสินค้านี้ดีหรือไม่นะครับ ก็เว็บไซต์ที่ของ Amazon ที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับ ก็เห็นว่าเปิดตัวที่ชื่อว่า Help Me Decide นะครับ ก็คือจะไปดูเรื่องของทางเลือกนะครับ แล้วก็ดูงบประมาณของลูกค้านะครับ ไปดูประวัติของลูกค้า ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ช่วยเลือกสินค้าให้ตรงกับความต้องการมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่นักลงทุนกลับมามองว่าเออ Amazon นั้นมีการนำเอา เอ ไอ ที่ลงทุนไปนั้นมาใช้ประโยชน์นะครับ แต่ก็ยังยังไม่พอนะครับในส่วนที่จะสนับสนุนให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเทียบรายได้ของ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับก็คือเติบโตได้นะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าตัวเลขระดับนี้นั้นถือว่าน่าพอใจนะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับเรื่องของอ่าคู่แข่งนะครับอย่าง Microsoft Azure Azure นะครับที่มีการลงทุนนะครับแล้วก็ Google Cloud นะครับที่มีรายได้จาก Cloud นั้นแข็งแกร่งอย่างมากนะครับเติบโตเติบโตได้นะครับ ในปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบกันเนี่ยสองบริษัทนี้ที่เป็นคู่แข่งกับ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับก็เติบโตได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในหลายไตรมาสนะครับ Amazon เนี่ยผู้บริหารก็ค่อนข้างที่จะ คาดการรายได้แบบ ค่อนข้างที่จะ conservative นะครับถ้าเมื่อบอกถึงเรื่องของ guidance นะครับก็บอกว่าการลงทุนจะยังเป็นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็นักลงทุนบางส่วนก็บอกว่าเอ๊ะไม่ค่อยจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเติบโตที่ มีความทะเยอทะยานมากนักนะครับก็ทำให้ ราคาหุ้นนั้นก็ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าจะเทียบกับคู่แข่ง ที่มีการทำธุรกิจคล้ายๆกันนะครับคือตอนนี้นั้นหลายบริษัทใหญ่ๆในอเมริกานะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุน เอ ไอ นะครับก็จะมีเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มมีการจับมือร่วมกันนะครับแต่ว่า Amazon นะครับก็กลายเป็น บริษัทหนึ่งนะครับที่บอกว่า โมเดลในการทำธุรกิจนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส นั้นบอกว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยไปสร้างโมเดล เอ ไอ ของตัวเองนะครับเขาเรียกว่า Build Your Own นะครับก็คือเป็นมากกว่าที่ จะให้ไปจับมือกับเจ้าอื่นๆนะครับในการที่จะพัฒนา เอ ไอ สำเร็จรูปขึ้นมานะครับแต่ถามว่าการลงทุนเนี่ยนะครับในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังเดินหน้าต่อนะก็มีหลายโครงการนะครับผมบอกว่าก็มีทั้ง เอ ไอ Cloud ที่จะเป็นศูนย์ข้อมูลนะครับมี การลงทุนในชิป Data Center นะครับแล้วก็มีแม้กระทั่ง อย่างโปรเจกต์ Kuiper นะครับที่เป็นดาวเทียม แต่การลงทุนนี้นะครับเมื่อ รายได้แล้วก็กำไรนั้นโต ช้ากว่าคู่แข่งนะครับก็ทำให้นักลงทุนนั้นกังวลนะครับเพราะว่าเรื่องของกระแสเงินสดที่จะใช้ในการลงทุนนั้นก็ดูว่ากระแสเงินสดอิสระนะครับที่เข้ามาเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่นักลงทุนนั้นดูหุ้นเทคโนโลยีนั้นก็ลดลงนะครับลดลงเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆนะครับก็ทำให้ บางส่วนเนี่ยก็ตั้งคำถามนะครับกับเรื่องของ รายได้นะครับแล้วก็ สิ่งที่ Amazon นั้นจะใช้เงินเข้ามาในการลงทุนนะครับคืออาจจะยังยังไม่ถึงขนาดจะต้องไปเพิ่มทุนอะไรนะครับเพราะบริษัทนั้นมีฐานลูกค้าแล้วก็เป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่ฐานะการเงินนั้นแข็งแรงนะครับแต่ว่าเมื่อต้องใช้เงินลงทุนเยอะๆมากขนาดนี้นะครับมันก็ทำให้อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้นะครับโดยเฉพาะรายได้ที่กลับเข้ามาช้า นะครับทีนี้นะครับในเรื่องของส่วนตัวของบริษัทเองนะครับที่รายได้นั้นโตช้ากว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็เรื่องของ การลงทุนมหาศาลนะครับที่จะต้องใช้เงินต่อจากนี้ยังมีเรื่องของความน่ากังวลนะครับก็คือเรื่องของ การกีดกันทางการค้าสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Amazon นะครับได้รับผลกระทบอย่างตรงเลยนะครับเพราะว่า ต้นทุนนะครับในการที่จะนำสินค้าเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าอเมริกานั้นขึ้นภาษีสินค้าจากจีนหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับเพื่อที่จะกีดกันทางการค้านั้น Amazon ก็นำสินค้าเข้ามาบางส่วนนะครับไม่ใช่สินค้าในอเมริกาทั้งหมดเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้านะครับก็โดนภาษีนะครับส่งออกไปก็โดนภาษีนะครับถ้าเกิดว่าไปโดนภาษีปลายทางจากอีกบางประเทศที่มีกำแพงภาษีระหว่างอเมริกาก็แน่นอนครับต้นทุนที่จะสั่งสินค้าของลูกค้านั้นก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับทำให้บริษัทนั้นได้รับผลกระทบจากนโยบายการกีดกันทางการค้าแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ธุรกิจที่พึ่งพาห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อโดนมาตรการกีดกันทางการค้าไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์หลายที่นะครับผมก็ไปดูมานะครับก็เขาก็บอกว่าอาจจะกังวลมากไปนะครับนักลงทุนเพราะว่า ในส่วนนี้ Amazon นั้นทำธุรกิจนี้มานานนะครับวางแผนได้ดีนะครับแล้วก็ผลกระทบจากเรื่องภาษีแล้วก็เงินเฟ้อนั้นยังไม่ได้กระทบกับสินค้าในอเมริกามากนักนะครับก็ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับของ Amazon เนี่ยแม้ว่าราคาหุ้นจะปรับตัวขึ้นได้ช้านะครับแต่ว่าถ้าไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับเขาให้ยังให้ strong buy อยู่นะครับก็คือคำแนะนำในการซื้อนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหลักๆหลายเจ้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลใส่ไว้ให้ดูนะครับที่มีการวิเคราะห์ก็ราคาเนี่ยก็ให้ให้สูงมี upside จากตรงนี้ขึ้นไปนะประมาณเอ่อก็ตั้งแต่ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังให้ราคาสูงอยู่ก็คือไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับจากปัจจุบันนั้นมันราคาหุ้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสักประมาณสอง สองร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ต่อหุ้นนะครับก็อยู่แถวๆนี้นะครับก็มีการปรับตัวลดลงมาหลังจากการประกาศผลประกอบการไตรมาสสองด้วยนะครับไตรมาสสามก็ต้องไปลุ้นนะครับกับเรื่องของเอ่อเทศกาลหรือว่าคำสั่งซื้อล่วงหน้านะครับที่อาจจะมีบางส่วนนั้นมาซื้อสินค้าจาก Amazon ไปนะครับก็หลายอย่างนะครับที่ Amazon ทำเนี่ยก็เอ่อ คือมันมีการลงทุนนะครับในหลายธุรกิจอยู่นะครับก็แต่ว่าในเรื่องของรายได้หลักก็ยังมาจากโฆษณานะครับก็ต้องดูว่าส่วนนั้นนั้นเติบโตหรือไม่นะครับแล้วก็ Free Cash Flow นะครับก็ถ้าลดลงมากเนี่ยนักลงทุนก็ยังกังวลอยู่นะครับตรงนี้ก็คงต้องไปดูในไตรมาสต่อไปนะครับการประกาศไตรมาสต่อไปก็เดี๋ยวถ้าประกาศแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับก็สรุปกันอย่างนี้แล้วกันนะครับบอกว่าเอ่อตอนนี้นะครับถ้าดูเนี่ยแนวโน้มของหุ้น Amazon นะครับ รายได้เนี่ยหลักๆก็ยังมาจาก เอ ดับเบิลยู เอส นะครับแล้วก็ต้องหวังการเติบโตจากธุรกิจ เอ ไอ นะครับก็คือถ้าตรงนี้เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานที่มีการลงทุนไปนะครับ ทำสามารถทำได้สำเร็จนะครับและสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์อย่างที่ ที่เอามาช่วยลูกค้าตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าแบบนี้นะครับหรือว่ามีโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับที่จะทำให้การใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ที่มีการลงทุนไปนะครับก็จะทำให้ราคาหุ้นนั้นปลดล็อกนะครับแล้วก็มีอัพไซด์เพิ่มขึ้นได้นะครับ เอ่อนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะมีโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานที่มีการลงทุนไปมหาศาลนะครับกลับมาเป็น return กลับมาเป็นรายได้แล้วก็กำไรได้มากขนาดไหนการเติบโตเนี่ยมันอยู่ที่ยอดขายแล้วก็ กำไรที่จะเข้ามาในแต่ละไตรมาสอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับที่ Amazon นั้นจะถูกคู่แข่งนั้นทิ้งห่างออกไปนะครับแต่ว่าถ้าทำได้ตามแผนที่ พูดไว้นะครับแล้วก็ ทำให้นักลงทุนนั้นเชื่อมั่นได้มากขึ้นนะครับราคาหุ้นก็ยังมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ให้เต็มที่นะครับในฐานะที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าก็มี Ecosystem นั้นในธุรกิจนั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับก็มีทั้งเรื่อง e-commerce นะครับมีโฆษณาเรื่องของการบริการคลาวด์นะครับการขนส่งต่างๆนะครับก็ต้องมาเชื่อมโยงกันใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ก็ยังเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพของ Amazon อยู่นะครับในการที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นที่เป็นหุ้น เอ่อเคยเป็นดาวรุ่งของอเมริกานะครับแล้วก็ตอนนี้นั้นดูเหมือนว่านักลงทุนนั้นจะลดความสนใจในหุ้นตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ ต้องดูนะครับว่าเรานั้นมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้หรือไม่นะครับจะกลับไปสู่ยุครุ่งเรืองหรือว่าจะกลายเป็นหุ้นที่เข้าสู่ขาลงอย่างถาวรนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ความเห็นไว้ได้ด้านล่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันนะครับในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะในตลาดหุ้นต่างประเทศตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Investopia ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ